พมมา จะโลกาธิปติสัมปติ กาจันจริอันนิวลังอายาจทา สันติกสันตา ปาลาสังสสติกา เตเส ตุธัมมังอนุกรรม วิมังปาสัง กราบอาราธนานิมนต์พระเมเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเสียงเกล้า กราบถวายความเคารพแม่พ่อครูบาอาจารย์ พระอาจารย์สิรนันทาเถรี พระภิกขุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ กราบนมัสการและขอโอกาสคณะภิกษุณีสงฆ์ ขอโอกาสสหธรรมิกทุกรูปเจริญพรญาติโยมผู้ใฝ่ศีลใฝ่ทาน วันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนแปด ปีมะเสง อาตมาภาพพระภิกษุณีชินปุตตามคปัญญา จะน้อมนำพระสูตรจากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต เล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ ห้าสิบหก ถึง ห้าสิบเจ็ด ข้อที่ สามสิบห้า ทานานิสังสสูตร ว่าด้วยอานิสงส์การให้ทาน ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย อานิสงส์การให้ทานห้าประการ อานิสงส์การให้ทานห้าประการ อะไรบ้างคือ หนึ่ง ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มาก สอง สัตบุรุษผู้สงบ ย่อมคบหา สาม กิตติศัพท์อันงามผู้ให้ทานย่อมขจรไป สี่ ผู้ให้ทานย่อมไม่ห่างเหิน ธรรมของคฤหัสถ์ ห้า ผู้ให้ทานหลังตายแล้ว ย่อมเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย อานิสงส์ห้าประการนี้แล ผู้ให้ทาน ย่อมเป็นผู้ รักที่รักของคนหมู่มาก ชื่อว่าดำเนินธรรมตามสัตบุรุษ สัตบุรุษทั้งหลายผู้สงบ ผู้สำรวมอินทรีย์ ประพฤติพรหมจรรย์ ย่อมคบหา ผู้ให้ทานทุกเมื่อ สัตบุรุษเหล่านั้น ย่อมแสดงธรรม อันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวงแก่เขา เขารู้ชัดธรรมนั้นแล้ว ย่อมเป็นผู้ สิ้นอาสวะ ปรินิพพานในโลกนี้ ทานานิสังสสูตรที่ห้าจบ เอวัง
สดชื่นตื่นตัวพวกเราเอ่ย ปัจจุบัน ปัจจุบัน ขณะต่อขณะ นี่จำศีลทำเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะญาติโยม ตื่นเช้าปุ๊บเขารู้หน้าที่เขาเลยศีลแปดครบ มาสมัยคือ ไอ้ สมัยพุทธกาลเขาเป็นแบบนี้ความดำริระลึกถึงพระเจ้าเขาทรงศีลเลยทุกวันอุโบสถ สมัยนี้กลายเป็นพิธีกรรมก็เลยนาน กว่าจะถือศีลแปดโน่น ต้องรอเจอ ภิกษุภิกษุณีมาเลยนานว่าก็เลยนิยมว่า เรารู้แล้ววันนี้วันอุโบสถเราลุกขึ้นแต่เช้านี่วันนี้วันอุโบสถเราจะพึงถืออุโบสถ ใช่ไหมไม่ใช่นวลไม่ใช่แก๊ก เห็นบ่เออหันนะ ต้องตรงมาทางนี้เลย ไม่รอหรอกเออศีลมันอยู่ที่จิตของเราตั้งไว้ดี นะสมทานทันทีไม่ให้ขาดทุน นะมันมันก็จะไม่มัวติดรูปแบบ ไม่งั้นก็เคิมติดรูปแบบก็ คือบางคนก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามันเคิมแล้วก็พอมาแล้วไม่ได้ มีพิธีกรรมขึ้นมาก็แห้งเหี่ยวเฉยเลย มันมันติดนะติดโดยไม่รู้ตัวทั้งที่ศีลนี่มันทำให้จิตสว่างไสว แล้วมันเริ่มต้นที่ตัวเรานับหนึ่งที่เราไม่ได้นับหนึ่งที่ที่อื่น ก็เลยต้องสอนตามเป็นจริงเนาะพระอาจารย์จำเป็นต้องบอกตามเป็นจริง กับสิ่งที่ปรากฏนี้ แล้วก็ให้ฝึกหัดตัวเองต่อสิ่งนี้ เพราะว่าจิตต้องแจ่มใสตั้งแต่เช้าแล้ว เข้าใจอยู่เนาะ เออนี่คือความหมาย ให้มันใกล้เคียงกับตอนที่พุทธเจ้าอยู่ที่สุดเท่าที่พอทำได้ อย่างนี้ หายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัด ที่นี่เลยเราไม่ได้เน้นเรื่องคนส่วนมากคนที่มานี่คือมีสติปัญญาสุดๆแล้ว <laughs> รู้แยกแยะรู้จัก เออนะเออ อืมสำคัญมากๆเลยนะ อืม อ้าวอานิสงส์ของการให้ทาน ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักที่พอใจของคนหมู่มากถ้าให้ทานเป็นประจำขนาดได้ยินว่าให้ทานก็อิ่มใจแล้วนะโอ้คนนี้เขาให้ทานนะ แม้ตัวตัวเราให้ทานแล้วก็โอ้พอใจอิ่มใจเนาะนึกทีไรก็เออได้ทำละ อันนี้ยิ่งให้ทานเป็นประจำก็ธรรมดามันเป็นที่ให้ระลึกนึกอ่ะอารมณ์จิตมันจะเป็นฝ่ายบวกไงอุ้ยคนนี้เคยให้ทานอย่างงี้นะ ตาเห็นโอ้คนนี้ หรือคนนี้เป็นผู้อดทนเข้มแข็งเนี่ยคนนี้นี่โอ้เป็นคนมีวาจาสัตย์ อุ้ยคนนี้เออโอ้ยมีน้ำใจมันจะขึ้นมาใช่ไหมเห็นปะแล้วแต่คุณความดีอะไรแม่นวะโอ้โหคนนี้นี่มาวัดทุกวันแม้ฝนตกเนาะ <laughs> ไม่แก๊กนะไม่นวลเนี่ยยิ้มตลอดหลังเรางงอนะแต่โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย ขับเคลื่อนคณะสงฆ์ได้ได้ไม่ใช่นวลเฮ้ <laughs> ยิ้มใหญ่เลย เออมันก็จำนะมองเห็นปุ๊บคุณความดีขึ้นมาก่อน ไมตรีจิตขึ้นมาก่อนฝึกให้เป็นนิสัย
ทำทุกวัดเห็นสภาพวัดบ้านก็ไปให้พิเศษไป
อืมอืมอืมอ่าดีดีดีอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีจิตใจเราอยู่กับบุญกับทานสบายอยู่กับลมหายใจเนาะ นี่แหละ มองปุ๊บความคิดลบมาก่อนรีบแก้ มองปุ๊บอารมณ์บวกมาพูดคุยกันได้โอ้เป็นสิ่งดี งามมันมันมันไม่มัวถือสาให้นานๆสิ่งเกิดดับก็ให้มันแล้วแล้วไป
ไปซื้อน้ำ
อย่าเอามาดึงมาปนกับปัจจุบันเด็ดขาด
ไปซื้อน้ำที่แม่ปู ผู้หนึ่งตอบขึ้นมาเอาคือว่าน้ำเพิ่นบ่อืดเพิ่นไก่ เอา น้ำเพิ่นเนาะน้ำ เฮาก็ทาน
เออเอ้ยฉลาดเด้ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ใส่ใจเพราะทานมันเป็นเป็นบุญบารมีของเราใช่ไหมล่ะเออ แล้วก็ สร้างไปทุกที่นั่นแหละเราทำไป นี่ด้วยที่ไหนก็ตามแล้วแต่เหตุปัจจัยปรากฏเนาะ ผู้ให้ทานเนี่ยเป็นที่รัก นี่อย่างนี้ แล้วก็ให้ทานมีหลายด้านไงอย่างเนี้ย จิตเป็นไมตรีเป็นที่รักเพราะว่ามันระลึกได้ถึงคุณความดีเขา ทุกคนมีคุณความดีร่วมกันเนี่ย มันไม่มากก็น้อยละเนี่ยใช่ไหม เออไม่เห็นนวลมานั่งยิ้มเฉยๆนี่ก็เป็นโอ้คุณความดีต่อกันแล้วว่าเอ้ยเจอคนนี้ทีไรยิ้มทุกที ยิ้มทุกเถื่อเลยโอ้กำลังกุ้มกุ้มอยู่มาเจอหน้าไม่เย็นนวลไม่เย็นแกก็หายเอ้ยไม่ใช่ไม่เย็นแก๊กไม่เย็นแก๊กเขาจะหน้าคนละแบบนะ <laughs> แต่ไม่เย็นแก๊กมาเจอปุ๊บโอ้โห ถีบจักรยานเป็นความเพียร เห็นแม่แก๊กแล้วโอ้เราต้องเพียรนะแม่แก๊กยังเพียรเลย แล้วว่าว่าเพียรบ่ได้เด้เห็นปะเออหัน ได้ยินนวลได้ยิ้ม เกลี่ย เออ อ่ายิ้มตลอดเอายิ้มต่อไป อ่าแม่แก๊กก็ยิ้มเก่งแล้วเมื่อก่อนนี่ยิ้มไม่เป็นเด้ <laughs> เดี๋ยวนี้ยิ้มเก่งขึ้นตั้งเยอะ อ่ะ นี่ลักษณะของการระลึกกันด้วยคุณความดี จิตไมตรีจิตนี้ต้อง เลี้ยงเอาไว้จำไว้นะ ไอ้ไฟที่มันคับแค้นไฟที่ถือสารต้องล้างให้หมด ไม่เหลือ ชนิดที่ ขณะต่อมาเนี่ยก็ยังคุยกับเขาได้ แม้ว่าเรา จะมีทุกข์กับสิ่งนั้นต่อความประพฤติใดๆได้ว่าขณะต่อมาจิตของเรา หายใจเข้าหายใจออกสิ่งนั้นเกิดดับแล้วนี่ผู้ปฏิบัติธรรม นะเขาเป็นอย่างนี้ สงสาวกของพระเจ้าเป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนทางโลกทางโลกก็หมายมั่นไปเรื่อยๆ การ ว่าร้ายกันกล่าวร้ายกันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก เขามองแบบนี้เด้ไม่มีใครไม่เคยถูกว่าในโลกนี้พระเจ้าตรัสงี้เลยนะ ไม่มีใคร ที่จะไม่ถูกว่าแต่ท่านไม่พูดสุดอย่างนี้ท่านบอกคนไม่ถูกตำหนิในโลก หาได้ยาก ไม่ว่า สองพันหกร้อย ปี สามพัน ปี ทำดีแค่ไหนก็ต้องมีธรรมดา จึงไม่ถือสาไม่เอามาเป็น มลทินการเป็นอยู่ปัจจุบันเด็ดขาด นี่คำสอนพระเจ้าทั้งโลกมันมั่ว ยิ่งผูกปมหนักกันไปเรื่อยๆแล้วมันเมื่อไหร่ ไอ้เมื่อพระเจ้าบอกการให้อภัย เท่านั้นจึงสิ้นสุดเวรพฤติกรรมแห่งเวรทางกายวาจาใจไมตรีจิตเป็นสิ่งดี งั้นพูดกันได้คุยกันได้เป็นธรรมอันประเสริฐ มีธรรมที่ถูกแล้ว อย่าไหลไปไม่ใช่เพื่อนมาคุยแย่งให้เลิกก็เลิกอย่างนี้ไม่ได้ต้องรู้อะไรกุศลอะไรอกุศล อะไรเป็นโทษอะไรเป็นคุณ ไมตรีนั่นแหละเลี้ยงไว้ให้ดี สิ่งที่ดีที่สุด แม้รู้ว่าเขาไม่ดีแต่จิตของเรายังเป็นไมตรีอยู่เสมอ นะแต่ก็รู้ระยะด้วยปัญญาแบบคำว่ารู้ระยะคือไม่ใช่ว่าปิดกั้นตัวเองเอา เอาเกณฑ์ความไม่ดีของคนอื่นมาเป็น มาเป็นเกณฑ์การดำรงชีพกายวาจาปัจจุบัน ปิดกั้นตัวเองไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าจิตเราคลายออกข้างในนี่ ส่วนเกี่ยวกับการคุกคีเป็นอย่างไรขนาดไหน มากน้อยแค่ไหนก็ เรื่องไม่ถือสานี่มันจะมีปัญญาขึ้นมาน้อมนะ สติปัญญาเนี่ยมันจะเป็นไมตรีที่ สะอาดขึ้นเรื่อยๆมันเลยไม่ได้ไป อะไรกับเขามามันก็เลย กลายเป็นไม่เป็นปม มันต่างกับทางโลกทางโลกเนี่ยโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้มันอยู่กับโลกของอารมณ์มันอยู่อย่างนั้น นะเฮ้ยคนละเรื่องเลยคำสอนพุทธเจ้านี่สบายสุด นะฝึกไว้เนี่ยอาจารย์อธิบายทั้งสองฝั่งนะทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้ ผู้ที่ที่พอใจ นะก็ให้รักษาความพอใจความรักนั้นไว้ แม้ช้อนช้อนข้าวเพียงช้อนเดียว นะหรือแม้แต่ไมตรีที่เขายื่นให้ด้วยกำลังกายกำลังใจ ซึ่งกันและกันเนี่ย ไม่ใช่ไปทวงนะ ไม่ใช่ไปพูดแล้วไปทวงเอาไม่ใช่อีกนะอย่างนั้นใจเลว ทวงเอาบุญคุณแบบนั้นใจเลว คิดผิด ถ้าคิดจะให้ก็ให้ หวังแบ่งปันสิ่งที่เป็นสุขอยู่ให้ผู้อื่น กำลังกายก็ได้กำลังใจกำลังทรัพย์การให้เป็นการดี ไม่ได้ให้เพื่อให้เขารักก็ไม่ใช่ นะเขาก็ไม่ได้ให้เพื่ออะไรเป็นการลงทุนพอเจ็บใจก็จะมาพูดจา ไอ้ทวงแบบมันน่าเกลียด มันไม่ถูกเพราะฉะนั้นตั้งแต่จุดตอนให้นี่ต้องให้แบบว่าแบ่งปัน เราตั้งใจว่าเรามีสุขเราจะแบ่งปันโดยไม่มีขอบเขต คำว่าไม่มีขอบเขตคือไม่ใช่ว่า หมายมั่นเอาไว้ข้างในนี่ ฟังเข้าใจว่าไม่รู้ไม่งั้นมันก็จะมาพอวันหลังเกิดเป็นอะไรขึ้นมามันพูดจา ฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ไปไหมใช่ป่ะมันไปมีขอบเขตขั้นไหมเนี่ย ก็เหมือนกับมลทินมันบั่นทอนบุญตัวเอง ไอ้เราให้แล้วก็จบเหมือนเหมือนกับว่าให้ไปกับความว่างอะ เป็นประโยชน์ต่อบุคคลก็ตามแต่ให้มอบให้กับความว่างอ่ะ ยก ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น มันจะไม่สนองกลับมาเป็นเพิ่มโลภโกรธหลงเลย จะไม่เป็นเด็ดขาดเลยนะจิตมัน โฟลว์เลย สะดวก เพราะว่าสิ่งที่เรามีอยู่มีประโยชน์แล้วจบ เนี่ยเออนะ เราได้ทำแล้วเออการสละออกไปละอย่างนี้นะมันก็จบแล้ว สะดวก สัตบุรุษผู้สงบย่อมคบหาผู้ให้ผู้ให้นี่ลักษณะแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นผู้ให้แบบแรกที่แบบมากไปด้วยหมายมั่นเขาต้องเรียนรู้แล้วเขาจะเริ่ม คิดหนักเพราะว่า คนสงบเขาไม่เอาคนที่หมายมั่นเยอะๆนะ คนให้นี่มันให้จริงๆมันไม่มีมลทินทีหลังอ่ะไม่เดือดร้อนทีหลังอ่ะ เออไม่ใช่หมายมั่นเราก็ไม่รู้เขาหมายมั่นเนาะกว่าจะรู้นะอ้าวเฮ้ย แบบนี้ไม่ได้บางในพุทธกาลนะถึงกับประชุมสงฆ์เลยนะ ว่าไม่รับทานของบ้านนี้เพราะว่ามีภัยอย่างนี้ ถึงขนาดนั้นเลยนะถ้ามาแบบเยอะๆเพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อน แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งประชุมสงฆ์บอกว่าบ้านนั้นเต็มไปด้วยการให้และการสละแม้ตัวเองยากเข็ญก็ไม่รับเหมือนกัน นี่พระเจ้าให้ทำวินัย
พระอนาถบิณฑิกะ
ฮะ
เอ่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีผู้ที่ตกต่ำ
อ๋อไม่ใช่เป็นเป็นอีกบ้านหนึ่ง เป็นบ้านคนยาก คนไม่มีฐานะแล้วก็ได้เป็นพระโสดาบันแหละฟังธรรมแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใสในสงฆ์ไม่ว่าจะประพฤติอะไรยังไงเขาไม่สนนะเขาอยากให้ เอ่ยปุ๊บให้เอ่ยก็ให้แล้วสงฆ์อยู่กันตั้งเป็นพัน คนนั้นทีคนนี้ทีเหมือนเราอยู่กันหน่อยๆนะมีแม่นวลกับแม่แก๊กสองหนอนะถ้าทุกคนขอคนละเวลาเป็นยังไงแม่แก๊กแม่นวล ฮะ <laughs> สงสัยจะเหนื่อยแย่คนนี้กับมะละกออ่ะสมมติสมมติ <laughs> เอามาล้างพิษตับคนนี้ก็อันนั้นอันนั้นคนนู้นก็จะเอาอันนู้นอันนี้
ได้อยู่ซ้ำมะละกอ
<laughs> แย่ไปงั้นแหละเอ้ย ก็เลยต้องสำรวมนะเราเราเราระวังสำรวมหน่อย สัตบุรุษย่อมคบหาคนผู้ให้ทานคือมันไม่มีภัยแล้วก็ ไม่ใช่สัตบุรุษเขาอยากจะเอาของเรานะอย่าไปตีความเลยไปขนาดนั้นคนเป็นสัตบุรุษเป็นบัณฑิตไม่ใช่
ต้องการแบบคนโลก นึกอะไรกูก็เอากับ อะไรก็ได้อย่างงี้หรือว่าดูหมิ่นหรือว่า หรือว่าติดข้องหรืออะไรทั้งหมดไม่มีสัตบุรุษคำว่าสัตบุรุษคือคนผู้สงบ ท่านบอกว่าสัตบุรุษผู้สงบ นั้นสิ่งที่ท่านขอนี่แปลว่าเป็นสิ่งที่ ท่านไม่มีที่พึ่งแล้วอันนั้นเห็นว่าอันเนี้ยเหมาะกับโยมที่จะ มอบให้อย่างงี้เขาถึงจะเอ่ยไม่ใช่จะเป็นนี่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งก็เอ่ยไปหมดไม่ใช่ นะคนที่เขาสงบปกติสงบจากโลภะโทสะโมหะยิ่งแล้วเลยโอ้โหกว่าจะเอ่ยพระโอษฐ์ออกมานี่ ต้องรีบคว้าเลย <laughs> เราจะไปรู้เขาได้ไงเนาะคนไหนอะสัตบุรุษคนไหนหน้านะแต่ว่าท่านพูดให้ฟังเฉยๆว่าสัตบุรุษย่อมคบหาผู้ให้ทาน เพราะคนให้ทานมันมักจะมีจิตใจดี พูดอะไรแล้วมันไม่ติดง่ายติดขัดเอะอะก็โกรธเงี้ยมันไม่ใช่คนให้อะ ใจมันมักจะเป็นคนใจดีๆหน่อยใช่ไหมล่ะ เออพูดนิดพูดหน่อยก็เอ้ยมึงจะมาเอาอะไรของกูเปล่าวะเงี้ยตายเลยนี่ตะหนีจะตาย จ้องแต่กลัวจะเสียทรัพย์ <laughs> ก็เสร็จอะดิพูดไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยคุยธรรมดาก็ว่าเราจะไปฉกเอายุ่งเลยใครจะคบล่ะ สัตบุรุษผู้สงบเขาไม่มานั่งคบเพราะเขาไม่นั่งมามานั่งอธิบายอ่ะเสียเวลา เข้าใจบอกเพราะฉะนั้นเขาจะคบเฉพาะผู้ไม่มีใจแบบไม่มัวกลัว ว่าเขาจะมาเอาอะไรจากเราเนี่ย คุยกับคนที่ใจมันเปิดคุยที่อะไรก็ยิ้มทุกทีไม่โดนไม่มีเรื่อง อย่างนี้นะ นี่เป็นเรื่องปกติเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีเป็นเรื่องปกติมากเลย กิตติศัพท์อันงามของผู้ให้ย่อมขจรนี่เรื่องปกติโอ้ยเขาให้อย่างนี้จิตมันเนาะ ก็เราก็คุยชื่นชมไปตามเรื่อง ผู้ให้ทานย่อมไม่เหินห่างจากธรรมของคฤหัสถ์ อันนี้ก็ อันนี้สง ธรรมของคฤหัสถ์เป็นเรื่องอะไรอ่ะเรื่อง ก็เรียกว่า ผลเสวยสุขอันเกิดจากการให้ แบบอ่าเรียกว่าที่ว่าย่อมน้อมไปสู่กามคุณนะ นะสมมตินะ ดังกับบรรพชิตนะบรรพชิตมันฝึกกันให้ถวายให้เป็น ความว่างเพราะเราฝึกรู้สึกตัวการให้นี่กลายเป็นการให้ของ ความสมควร ของชีวิต ในบรรพชิตนี่บนความสะอาด บนบนความสมควรแก่ชีวิตแต่ว่าคฤหัสถ์เขาให้ทานเขาจะมีกระบวนการ ผสมความสุขใช่ไหม ใช่ไหมแม่นวลแม่แก๊กเวลาให้ทานน่ะ เออ มันธรรมของคฤหัสถ์นี่มันเป็นธรรมฝ่ายสุขอะที่มันผลิตความสุข นะ จะเป็นทรัพย์ลาภชื่อเสียงกิตติยศเนี่ยเนี่ยที่ที่บรรดาที่มัน ข้อหนึ่งถึงข้อสามอะ เพราะว่ามันเป็นกิตติศัพท์เป็นที่ปลื้มใจอย่างนี้นะใช่ไหม เออเราก็เราผู้ให้นี่เราก็มีกิตติศัพท์ใครๆก็มาเยินยอใช่ไหม ธรรมของคฤหัสถ์น่ะคือเขาชอบเขามีความสุขใช่ไหมล่ะเออมีคนชื่นชมมีคน รู้ว่าอย่างเงี้ยว่าไปตามเรื่องเนาะยกตัวอย่างเอาอย่างหนึ่ง ผู้ให้ทานหลังจากตายแล้วย่อมเกิดในสุคติ ย่อมเกิดสุคติเพราะว่าคำว่าสุคตินี่ อาจจะแปลปัจจุบันธรรมก็ได้ที่เวลาภาวะของการให้และการสละนะมันมีความอิ่มใจเกิดขึ้น เป็นสุคติ คติแห่งความสุข แล้วก็ย่อมเกิดถ้าเป็น ยังอาศัยความยึดมั่นอยู่ย่อม คือเมื่อไหร่ที่ทานนั้นเนี่ย ส่งผลน่ะ ถึงจุดส่งผล เขาย่อมได้สุขได้ยศได้ ความเป็นอิสรภาพในในในทรัพย์นั้น จากผลของการให้ทานเมื่ออดีต อย่างเช่นเราไม่ต้องไปคุ้ยขยะกินนะ ไม่ต้องไปหาขยะมาเหมือนกับ บางที่บางประเทศนะ คนต่างชาติไปเที่ยวเขาถ่ายรูปมาเด็กๆเขาโยนเศษเค้กที่มันขึ้นลาลงถังขยะ เด็กๆวิ่งกันไปกูไปแย่งกันในถังขยะกินกัน มันยากเข็ญขนาดนั้นนะ โอ้โห เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่มีใครเป็นอย่างนั้นทุกคนมีฐานะที่ทุกคนจะเทียบกันแบบนั้นเราคนละเรื่องเลย จริงเปล่าเราอยู่ในฐานะที่เราเลือกชีวิตเราได้ มีถึงยิ่งมีข้าวน้ำอาหารเองนี่โอ้ปลูกข้าวเองได้นี่ยิ่ง รวยจัด จริงๆไม่ต้องไปพึ่งใครเลย เป็นผู้ผลิตให้กับประเทศโดยซ้ำไปอย่างเงี้ยนะโอ้ยยิ่ง อ่ะ นี่นะคำว่าสุคตินี่ถ้าเราแปลแบบในเชิงนี้นะ ในเชิงศาสตร์ปัจจุบันภาวะที่มันเป็นสุขเป็นคติที่นำความสุขมาให้การให้และการสละใช่เปล่า เออถ้ามาแล้วมาคิดแล้วเป็นทุกข์นี่แสดงว่าเราความตนีมันคุมนะคนละอารมณ์กับตอนให้นะ ใช่ไหมอารมณ์การให้ที่ที่ที่มีอารมณ์ให้นี่คืออารมณ์เมตตานะ ถ้าเทียบกับองค์ธรรมคือ จิตอนุเคราะห์ ประสงค์จะช่วยเหลือหรือประสงค์จะให้ทาน นะแต่อย่าไปยกว่าฉันสูงกว่าเธอฉันถึงให้หรือฉันต่ำกว่าเธอไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นจิตที่มันอนุเคราะห์นะ เข้าใจป่ะจิตที่เต็มไปด้วยการอยากให้อ่ะเข้าใจไหมมันเป็นความสุข เป็นคติที่นำสุขมาให้ เนาะเออ ส่วนสวรรค์ยังไงอะไรก็ นั่นละแล้วแต่เหตุใช่ไหม อืม อาจจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้ามีการเกิดแต่จริงๆถ้าพุทธศาสตร์นี่ ไอ้เกิดก็ไม่เกิดในเกิดจากความที่อุปทานในนามรูปเฉยๆจริงๆคนจริงไม่ได้มี โอลิฟไม่มีจริง ไอ้สาไม่มีจริง ไอ้ อะไรนะชื่ออะไร ไอ้ชื่ออะไรนะต้นบุญไม่มีจริง <laughs> แต่มีจริงแต่ไม่มีจริงไอ้ฟังแล้วงง เพราะอุปทานเท่านั้นเองข้างในมันว่าง เพียงแต่อุปทานว่ามี เฉยๆถูกลากไปเพราะอุปทานเฉยๆจริงก็ไม่ได้มี ก็เลยโอ้วินหัว <laughs> ฟังแล้วงงแล้ว ไอ้ว่ามันมีอุปทานมันจึงเป็นถึงว่ามันเป็นคติแห่งความสุข มากกว่าพูดอย่างนี้คติที่นำสุขมาให้ความคิด ความ ดำรงใจอย่างนั้น จะนำสุขมาให้แบบสุขแบบที่มีบริโภคกามคุณน่ะ ที่เขาบอกแบบคฤหัสถ์น่ะคือแบบ คือเราเกิดมาเนี่ยคือมีการให้ทานมาก่อนเราถึงไม่ต้องไปคุยขยะแบบเด็กที่นู่นน่ะ เข้าใจไหมแต่เด็กที่นู่นบอกว่าไม่เคยให้ทานไม่ใช่ คือภพชาตินะพอกินดีอยู่ดีแล้วดูหมิ่นการให้ทานอาจเกิดขึ้น พระอาจารย์เห็นเยอะเลยนะพวกเศรษฐีใหญ่ๆนะ คิดว่าการให้ไม่ใช่ การให้กลายเป็นเครื่องมือของการหาเกียรติยศ มันไม่ใช่ลักษณะอยากให้แบบ เหมือนอยากช่วยเหลืออะไร หลายคนเป็นอย่างนั้นนะไม่ใช่ทุกคนหลายคนที่เคยเห็นนะ ก็เลยมันคนละแบบแล้วบางทีก็อย่างในพุทธกาลก็มีเศรษฐีคนหนึ่งอะ เสียดายเงินแม้แต่จะใส่บาตรก็ไม่อยากใส่ กลัว ทรัพย์ร่อยหรอเลี้ยง รักษาลูกป่วยหนักก็ยังกลัวทรัพย์ร่อยหรอกลัวหมอมาเห็นทรัพย์ตัวเองขโมยมั่งกลัวไปหมดไอ้พวกอย่างเงี้ย เสร็จท้ายตัวเองไปเกิดเป็นหมาขี้เรื้อน อยู่นอกบ้าน ในพระสูตรนะเขา เป็นเศรษฐีแล้ววันหนึ่งเขาก็ตาย พอตายไปไปเกิดอยู่ในท้องหมาขี้เรื้อน ไม่มีข้าวจะกิน นอกบ้านนอกบ้านที่ตัวเองสร้างไว้อะ ดูสิ ไม่มีอะไรจะกิน อ๋อเนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดเราก็ไม่ต้องไปว่าโอ้เขาคุยขยะเรานี่ก็คงเคยคุยมาก่อน ทุกคนมันมีภพชาติแห่งโมหะ มันน่าเบื่อนะ น่าเบื่อ นะ พอกันที การมาเกาะอยู่กับกายนี่ หายใจเข้าหายใจออกเอวัง